ใครไปประเทศอินเดียแล้วคิดว่ากินน้ำอัดลมจะสดใสซาบซ่านนะมาดูกันนะนี่เริ่มมานี่เขาก็เอาขวดเปล่าที่ใช้แล้วนะมาจัดการใส่หม้อนะสงสัยเอามาต้มฆ่าเชื้อแน่นอนนะโบ๊ะบ๊ะอีกแล้วงานนี้โอ้ย เรียบร้อยนะครับผมใส่หม้อแรกเติมน้ำนะก็แหมก็ต้องต้มนะก็ต้องใส่น้ำให้เต็มนะ จัดการเอาตัวขวดจุ่มให้มันบุ๋งบุ๋งแบบนี้แล้วก็เทนะอ้าวเฮ้ยไม่ต้มว่ะ ใส่จากถังหนึ่งไปอีกถังหนึ่งนะแม่ดูถ้าน้ำร้อนนี่เอามือลงไม่ได้นะนี่ใส่ตัวกำไลข้อมือกันด้วยนะแม่โหดจริงๆนะ ล้างกันพองามนะสองน้ำเรียบร้อยนะ แม่ไอเราก็นึกว่าต้มฆ่าเชื้อนี่กินแบบนี้อร่อยถูกใจคำต่อไปติดเตียงแน่นอนนะ อันนี้นะครับไม่ใช่น้ำยาละฆ่าเชื้ออะไรนะเป็นตัวน้ำเชื่อมนะนี่เขาหมักกันไว้แล้วน้ำเชื่อมนี่ จัดการใส่กรวยกรอกกันแบบนี้นะ ใช้พอชั่นที่แน่นอนรับรองรสชาตินี่เหมือนกันทุกขวดแน่นอนนะแม่ดูกรอกกันสดๆกันแบบนี้ถุงมงถุงมือไม่ต้องนะนี่ มือมันแผลบกันเลยทีเดียวเฉียวโบ๊ะบ๊ะกันอีกแล้วนะ ขั้นตอนต่อไปนี่ก็ สตาร์ทเครื่องนะนี่เดี๋ยวเขาจะอัดน้ำอัดลมนะนี่ฝานี่ใหม่นะทุกอย่างใหม่อย่างเดียวคือฝานะแล้วก็จัดการกรอกกันแบบนี้นี่โบ๊ะบ๊ะกันเลยทีเดียวเชียวนะเป็นตัวน้ำที่อัดแก๊สนะ อัดไปเตะไปนะครับผมแหม่ ทำงานกันเครื่องนี่ก็ทนมือทนเท้านะทั้งมือทั้งเท้าในขวดเดียวกันนี่โอ้โหทาถูทาถูกันเลยทีเดียวเชียวโบ๊ะบ๊ะมากนะนี่ถ้าใครชอบการพากย์แบบโบ๊ะบ๊ะขนาดนี้นะก็ต้องช่อง Review EV-Thing เท่านั้นนะนี่นี่ทำภาพ slow ให้ดู เตะกันอย่างนี้นะแม่ไปอยู่เวทีมวยราชดำเนินได้เลยนะนี่อย่าลืมนะครับช่องแท้มีช่องนี้ช่องเดียวนะดูกันให้ดีนะช่อง Review EV-Thing นะนี่เรียบร้อยเสิร์ฟพร้อมกินบอกเลยว่าน่ากินมาก